สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับช่างยูเช่นเคยครับเรามาดูค่ายของ Ford นะครับเป็น XLT ปี 2016 นะครับอันนี้ก็ขอบคุณลูกค้ามากนะครับมาไกลนะครับจากกรุงเทพเลยนะครับ อันนี้มาไกลมากนะครับติดพอดีว่ามีคนแนะนำลูกค้ามานะครับก็ขอบคุณมากนะครับบอกว่าทำดีนะ ก็เลยแนะนำมาช่างยูก็ขอบคุณมากครับที่ติชมทางร้านนะครับโอเคครับ ก่อนอื่นมาดูสแกนเคลียร์โค้ดเบื้องต้นนะครับจะเห็นว่ามีขึ้นโค้ดนะครับ ABS นะครับแล้วก็ BCMII นะครับ เป็น Body Control Module นะครับ นี่เลยก็จะมีขึ้นที่ขึ้นนะครับเดี๋ยวนะแป๊บนึง นี่เลย โอเคครับ เดี๋ยวเบื้องต้นช่างยูก็จะปริ้นเก็บไว้ให้ลูกค้าดูนะครับว่า เก็บไว้ให้ลูกค้าดูนะครับว่าก่อนแก้ไข ว่ามันมีโค้ดค้างอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นบริการจากทางร้านนะครับที่ แถมให้ฟรีสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านยูออโต้แอร์นะครับ โอเคครับผม นี่นะครับจะเป็นหัวข้อที่ขึ้นนะครับนี่เลย โอเคครับเบื้องต้นเราก็จะกดเคลียร์ไปเลยครับ โอเคนะครับไม่มีโค้ดค้างนะครับ ก็เคลียร์ทั้ง map แบบนี้ปกตินะครับเคลียร์ออกอะไรออกนะครับ โอเคครับนี่ โอเค คันนี้นะครับเดี๋ยวช่างยูจะทำการ ล้างแอร์แบบไม่ถอดตู้นะครับด้วยเลขไมล์มัน100,000นะครับลูกค้าอยากจะล้างนะครับแล้วก็โอเคเป็น ถือว่า ลูกค้าให้ความสำคัญนะครับกับแอร์รถยนต์นะอันนี้ก็เปลี่ยนกรองแอร์อย่างสม่ำเสมอนะครับแต่ว่าอยากจะล้างแอร์นะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวช่างยูจะล้างแอร์ฉีดล้างแผงแอร์ให้นะครับแล้วก็อบโอโซน โอเคครับเดี๋ยวช่างยูขอตัวทำงานนะครับเดี๋ยวจะส่องตู้แอร์ให้ดูนะโอเคครับ โอเคครับผมนี่ก็มาดูความเย็นในห้องโดยสารนะครับช่างยูเปิดแอร์สุดนะครับ สุดเลย อันนี้อยู่ที่ 14.4 กิโล องศาเซลเซียสนะครับ หน้าช่องแอร์นะครับอันนี้ความแรงลมนะครับอยู่ที่ 19.7 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับโอเคครับ เคสนี้ก็ เอาให้ดูเลขไมล์นะครับ ช่างยูเก็บไว้เลขไมล์นี่เลย 110,134 กิโลเมตรนะครับอันนี้เป็นปี 2016 นะครับเยีย นี่เลย โอเคครับผม โค้ดที่ขึ้นก็เก็บไว้ให้ลูกค้าดูนะครับนี่เลย ABS แล้วก็ BCMII นะครับโอเคครับ ประมาณนี้นะครับ ล้างผลการล้างแผงคอนเดนเซอร์ oil cooler แล้วก็หม้อน้ำนะครับ ล้างมา ขั้นตอนอบโอโซนนะครับ โอเคครับ ก็มาดูค่าเกจหลังแก้ไขนะครับ traction นะครับ30นะครับ high side ที่220นะครับ อันนี้ก็ต้องรอ น้ำยาฟรีปั๊มทำปฏิกิริยากับมีเนียมนะครับ ถึงจะระบายดีนะครับ เป็นปกติของฟอร์ดนะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ เย็นนะครับ เย็น นี่ก็มีลูกค้าฟอร์ดเข้ามาเหมือนกันนะครับ เห็นผลงานช่างยูนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ อันนี้ก็ สำหรับวันนี้ก็คันนี้ก็ช่างยูก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างยูนะครับทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้า ใครใช้ฟอร์ดก็ อยากล้างแอร์ครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ งบหลักร้อยเท่านั้นนะครับ โอเคครับ บริการด้วยใจนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ